7 ข้อคุมความดันด้วยตัวเราเองทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ข้อที่ 1 เลยคือคุณจะต้องเพิ่มการทานผักเห็ดถั่วธัญพืชค่ะ เพื่อให้ร่างกายของเราค่ะ ได้รับโพแทสเซียมมากขึ้น ได้รับแมกนีเซียมมากขึ้นค่ะ และให้เพิ่มอาหารที่มีแคลเซียมด้วยเพราะ 3 แร่ธาตุนี้ค่ะ จะช่วยลดความดันโลหิตให้เราได้ ข้อ 2 ค่ะ เราจะต้องลดเกลือลดเค็ม ลดการใช้เครื่องปรุงแต่งรสซีอิ๊วน้ำปลาน้ำจิ้ม ซอสต่างๆ น้ำราดต่างๆ อย่าไว้ใจซอสอย่าไว้ใจน้ำจิ้ม ประเภทว่าจะจิ้มทีหนึ่งโอ้โหจ้วงแทบจะกินน้ำจิ้มเป็นช้อนๆแบบนี้ต้องเลิกพฤติกรรมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ข้อที่ 3 ค่ะ ต้องลดการกินทั้งอาหารขนมเครื่องดื่มที่หวานมัน เพราะการกินแบบนี้มันจะยิ่งทำให้เราเสี่ยงที่จะเป็นโรคไขมันและเบาหวาน ซึ่งเป็น 2 โรคนี้แล้วเนี่ยคุณจะได้โรคความดันแถมมา มันจะทำให้ความดันถึงคุณสูงขึ้นได้ค่ะ และข้อที่ 4 ให้รักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ข้อ 5 ค่ะ ต้องงดสูบบุหรี่จำกัดการกินแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ยังพอทานได้นะคะนิดหน่อย ถ้าเลี่ยงได้ก็จะดีเลย ข้อที่ 6 ค่ะ เราจะต้องลดและจัดการเจ้าความเครียดที่เกิดขึ้น เพราะความเครียดทำให้ความดันโลหิตคุณสูงขึ้น และถ้าเกิดเรายิ่งเครียดเรื้อรังสะสม ความดันโลหิตสูงมันอาจจะแก้ยากแล้ว เพราะมันทำให้หลอดเลือดมันมีการเปลี่ยนสภาพไป แข็งตัวขึ้นหนาตัวขึ้น และข้อที่ 7 ค่ะ คือต้องนอนหลับค่ะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ใครที่ชอบนอนดึกๆ ก็พยายามที่จะปรับเวลาให้กลับมานอนเข้านอนก่อน 4 ทุ่มจะเยี่ยมมากเลย แล้วก็นอนหลับพักผ่อนวันหนึ่ง 6-8 ชั่วโมงค่ะ นอนมากไปก็ไม่ดี นอนน้อยไปก็ไม่ดีนะคะ ก็ให้อยู่ในช่วงเวลาประมาณนอน 6-8 ชั่วโมง เพราะนั้นถ้าใครอยากตื่น 6 โมงเช้า คุณควรเข้านอนไม่เกิน 5 ทุ่ม และทางที่ดีก็คือเข้านอนไม่เกิน 4 ทุ่มค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีช่วงเวลาที่ growth hormone เขาหลั่งเนี่ยเต็ม max ที่สุดเลย growth hormone ก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมได้ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องคุณนี้ใจสั่นทำยังไงดีมีคำตอบสามารถพบกับนี้ได้เป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงตรงอันนี้ค่ะ อดีตผู้บริหารงานพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพเชี่ยวชาญ การใช้ธรรมชาติบำบัดสำหรับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะนี้ศึกษาเพิ่มเติมมาทางด้านศาสตร์ชะลอวัยภาคประชาชนค่ะ และผู้เชี่ยวชาญการใช้สารเสริมอาหาร